ปลัดกระทรวงการต่างประเทศคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วบอกว่าระหว่างวันที่ 15-16 มกราคมนี้ ก็จะมีการประชุมร่วมกันนะคะว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีหรือ JC ไทย-กัมพูชา ที่เมืองเสียมราฐประเทศกัมพูชาค่ะโดยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเป็นประธานร่วมกันกับฮอนำฮงรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาสำหรับวาระการประชุมในครั้งนี้เป็นประเด็นทั่วไปที่เป็นการสานต่อเกี่ยวกับความร่วมมือกันของสองประเทศในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นการค้าการพัฒนาเส้นทางคมนาคมการพัฒนาพื้นที่ชายแดนความคืบหน้าในการเปิดจุดผ่านแดนถาวรที่บ้านหนองเอียนตำบลท่าข้ามอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วกับบ้านสตึงบทตำบลปอยเปตอำเภอโอโจจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชารวมถึงความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาลักลอบตัดไม้พยูงตลอดจนการที่ไทยให้ความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจและวิชาการแก่กัมพูชาค่ะ